ในในระยะต้นนี้ผมก็ขอรับฟังก่อนนะครับ เพื่อที่จะว่าเราจะได้ทำอะไรกันบ้างนะครับ ในเรื่องของเกษตรก็ดี ในเรื่องของสภาอุตสาหกรรมก็ดี ในเรื่องของการค้าก็ดีนะครับ จะทำยังไงกัน แล้วก็จะพัฒนายังไงก็ ก็ผมก็พร้อมที่จะรับฟัง แล้วก็ ถ้ามีอะไรก็เราก็มาว่ากันตอนปิดแล้วกันครับ ครับเชิญครับ
เชิญครับท่านใดจะนำเสนอประเด็นนะฮะด้วยความยินดีครับ
เชิญครับ
เชิญ ที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก นะครับขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และคณะ นะครับซึ่งพิษณุโลกของเรานั้นเป็น เมืองที่มีความสำคัญของประเทศไทยมาโดยตลอดแล้วก็มีอะไรรัฐบาลมักจะนึกถึงพิษณุโลกนะครับแต่ก็อยากจะให้ไว้ในไว้วันข้างหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสนึกถึงพิษณุโลกเป็นอันดับต้นๆของประเทศเนี่ยก็จะเป็น
ที่ ทำให้พิษณุโลกเจริญมาทุกวันนี้นะฮะก็คือเรื่องการคมนาคมขนส่งเป็นศูนย์กลางนะครับ พิษณุโลกเป็นศูนย์กลางไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทางนะฮะเราเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์นะครับศูนย์กลางด้านการศึกษานะครับเรื่อง ค้าปลีกค้าส่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับ พื้นที่ของหน่วยราชการนะครับ ที่ทำให้